สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูอันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ อ่า เก็บเพื่อเตรียมไปทำซอสมะเขือเทศนะคะทุกคน มะเขือเทศเพื่อเตรียมที่จะเก็บไปทำซอสเนาะ เนี่ย ก็เก็บพักไว้แบบนี้ เยอะ เยอะนะคะทุกคนอืมสวย เยอะยังมีอีกเยอะเลยตอนนี้ต้นมันเริ่มแห้งทุกคนเห็นไหมคะตรงนู้นเป็นมะเขือเทศหมดเลยนะ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศหมดเลย ต้นมันเริ่มแห้งค่ะ อันนี้ใต้นี้ ใต้ที่พักไว้เนี่ยเป็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะทุกคน เออมะเดื่อฝรั่ง อันนี้ก็มะเดื่อฝรั่งหมดเลย เห็นไหมคะ ไปตรงไหนก็มีแต่มะเดื่อฝรั่ง เดี๋ยวคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูภาพรวมๆไปเนาะ อันนี้ก็มะเดื่อฝรั่ง พันลูกสีเขียวนะคะ อันนี้พันลูกสีม่วง อันนี้พันลูกสีม่วงค่ะทุกคน เนาะ อันนี้ให้ดูภาพรวมไปเนาะ อันนี้พันลูกสีม่วงนะคะเนี่ย สีม่วง เห็นไหมเห็นลูกไหม อันนี้พันลูกสีม่วงนะคะ อืม ดกมากเพื่อนๆดู ดกไหมคะ เนี่ย ร่วง เนาะ อันนี้มะเดื่อฝรั่งทั้งหมดเลย แล้วนั้นก็เป็นมะเขือเทศ ต้นเริ่มแห้งแล้วค่ะ เนาะ อันนี้ก็เป็น องุ่นองุ่นทำไวน์อันนี้ อันนี้คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูภาพรวมไป อันนี้เป็นองุ่นทำไวน์หมดเลยนะคะ นะ อันนี้เป็นองุ่นทำไวน์ มีทั้งสีขาวสีดำนะคะ นี่เป็นองุ่นทำไวน์นะคะทุกคน สวยไหม ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้องุ่น แล้วอันนี้ก็มะเดื่อสองสีค่ะมะเดื่อมีสีเขียวแล้วก็สีดำสีม่วงนั่นนะคะเนาะเต็มต้นไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมคะเออย้อนแสงเนี่ยกันนะ เต็มต้นไปหมดนะ อืม นะเต็มต้นไปหมด แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น มะเขือเทศ ที่เก็บมาจากต้นเนาะ ที่จะเอาต้องเอาไปพักไว้ก่อนนะคะพักไว้ให้แดงเต็มที่แล้วค่อยมาทำซอสมะเขือเทศอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เนาะ นี่ก็เก็บทยอยไว้อย่างนี้ก่อน มะเขือเทศทั้งหมดเลยนะ เอาเปิดหน่อยนี่ไง เห็นไหมคะมะเขือเทศ สวยไหม สวยนะคะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็มาสั้นๆให้ดูภาพรวมกันเนาะทุกคนเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เยอะนะคะ เดี๋ยวพอหมดเดือนนี้เนาะ เนี่ยประมาณไม่หมดเดือนหรอก เนี่ยก็จะเริ่มทยอยเก็บแล้วเนาะทุกคน เริ่มทยอยเก็บแล้วเพราะว่าองุ่นมันดำหมดแล้วเนาะ องุ่นมันเริ่มดำหมดแล้วก็จะทยอยเก็บไปทำไวน์แล้วค่ะ องุ่นองุ่น เห็นไหมคะทุกคน เอาเดินลอดไปยาวๆเลยนะทุกคนให้เพื่อนๆดูอยู่ เป็นพวงดกมากเห็นไหมคะ พาเพื่อนๆเดินชมไปอย่างนี้เนาะก็ให้ชมองุ่นไปค่ะคลิปนี้ เนาะอันนี้ยังไม่แดงอันนี้ยังเก็บไม่ได้อันนี้ยังไม่ดำเต็มที่นะคะ อันนี้ต้องปล่อยไว้ก่อน จะเก็บจะเก็บเฉพาะอันดำๆไปทำไวน์นะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยคลิปนี้เราก็มาร่ำลากันด้วยภาพสวยๆอันนี้เลยเนาะองุ่นสวยๆค่ะเพื่อนๆ เห็นนะ